ที่ตั้งของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากทวีปเอเชีย และมีเส้นศูนย์สูตรลากผ่านเกือบกึ่งกลางทวีป ทำให้พื้นที่ของทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้เกือบจะเท่ากัน มีพิกัดทางภูมิศาสตร์ ดังนี้ ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ สามสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาเหนือ ถึงละติจูดที่ สามสิบสี่ องศา ห้าสิบสอง ลิบดาใต้ ลองจิจูดที่ ห้าสิบเอ็ด องศา ยี่สิบห้า ลิบดาตะวันออก ถึงลองจิจูดที่ สิบเจ็ด องศา สามสิบสอง ลิบดาตะวันตก ขนาดของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกามีขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันห้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีความยาววัดจากเหนือถึงใต้ประมาณ แปดพัน กิโลเมตร มีความกว้างวัดจากตะวันออกถึงตะวันตกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร